นี่ผมหกล้อตีนดงสายลั่นครับ ชมกับ ปานเจริญการช่างครับรถเกี่ยว ก็เสร็จแล้วก็จะไปเกี่ยวนานี้ครับแล้วก็เหลือตรงนี้ แล้วเราไม่หมดแล้ว ข้าวเกี่ยวเกี่ยวค่อนข้างที่จะง่ายครับเพราะว่า ไม่มีล้มครับแล้วก็ มันเป็นนาปังครับกระซังต่ำดี จะได้กระซังต่ำมากครับ เกือบเสมอดินนะครับ เหลือกระซังไว้ให้รู้ว่าอ่ามีตอนะ <laughs> หยอกครับมันก็เกี่ยวได้แค่นั้นแหละไม่งั้นเดี๋ยว ที่เกี่ยวข้าวไอ้ที่มันเกี่ยวมันจะ เกี่ยวดินไปครับมันจะหัก นี่ก็ตีหนูครับ ครับก็มาอีกนะฝั่งหนึ่งครับ อีกฝั่งหนึ่งแล้ว เพิ่งมาลงครับเห็นเจ้าของนาว่ามาลงเมื่อกี้เลย ตอนสามโมง มาลงสามโมงครับนี่สี่โมงแล้วแหละ ดูครับรวงข้าว เอาไปเก็บข้างหลังอีก หน่อยนึง เราเดินตามไปดีไหมหรือจะไม่ต้อง ครับอืมรวงข้าวเห็นไหม รวงข้าวแต่ละรวงนี่ครับ โอ้ชาวนาไว้ได้มานี่ ไม่คุ้มกันครับกับ คนที่มีรถเป็นของตัวเองอ่ะพอได้ครับแต่คนที่จ้างรถอ่ะไม่คุ้มเลยเพราะว่า ค่าจ้างรถค่า ดันค่าอะไรอีกครับมันไม่คุ้มกัน ก็โอ้เราคือ เราเป็นคนกินเนี่ยคือต้องแบบ นะคือให้มันคุ้มอ่ะครับ กับที่เขาเหนื่อยต้องมา ทำนาทำอะไรก็ เนาะเข้าใจอะครับว่าชาวนาเขาเหนื่อยแค่ไหนครับเราเวลาเรากินเราก็ ก็เขาจะได้แต่ละเม็ดครับข้าว เรากินเนาะ สบายกว่าอยู่แล้วเนี่ยแต่คือว่า ชาวนาเหนื่อยครับก็จะได้แต่ละเม็ดแต่ละ โอ้โห ได้แต่ละเม็ดแต่ละถังนี่โอ้โห